สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ผ่านสื่อไพ่ยิปซีสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงสิบหกเมษายนนี้ค่ะการพยากรณ์นะคะผ่านศาสตร์ไพ่ยิปซีจะเป็นเรื่องของพลังงานนะคะซึ่งอาจารย์จะอ่านพลังงานตามความหมายและจิตสัมผัสของอาจารย์ค่ะที่อาจารย์อ่านนะคะฉะนั้นการอ่านลักษณะพลังงานบวกกับจิตสัมผัสนะคะมันจะเป็นการอ่านที่มีทั้งพลังลบและบวกค่ะตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะหากเป็นด้านลบตรงนี้ให้เพื่อนๆทิ้งไปได้เลยค่ะนะคะหรือนะคะอ่ะอย่าไปยึดกับการพยากรณ์นั้นค่ะถ้าเรารู้สึกไม่ดีเราก็ทิ้งไปเลยค่ะนะคะให้เลือกรับเฉพาะด้านดีๆค่ะอาจารย์จะเริ่มดูจากสถานการณ์ทั่วไปก่อนนะคะหลังจากนั้นจะดูนะคะในเรื่องของการเงินนะคะจะดูด้วยกันสองครั้งนะคะมาดูเรื่องแรกค่ะสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีเมถุนค่ะ ตัดไพ่หนึ่งครั้งค่ะนะคะ มาดูใบแรกค่ะใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สองค่ะใบที่สามค่ะ ใบที่สี่ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ ใบที่หกค่ะ ใบสุดท้ายเลยค่ะนะคะมาดูไพ่ใบแรกก่อนนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยนะคะและรวมถึงความคิดความรู้สึกนะคะและจิตวิญญาณของชาวราศีเมถุนค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะนะคะเป็นไพ่นะคะสื่อถึงนะคะบุคลิกผู้นำ นะคะสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดปรับตัวเองเก่งนะคะอ่า คุมสิงได้ไม่ธรรมดาค่ะคนที่คุมสิงได้ไม่ธรรมดาหมายความว่าไงคุณเป็นคนที่ฉลาดนั่นเองนะคะอ่าสามารถที่จะนะคะควบคุมสิงได้นะคะฉะนั้นนะคะบุคลิกลักษณะของคุณค่ะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดทันคนทันยุคทันกระแสนะคะอ่านจิตใจคนเก่งนะคะเข้าใจคนนะคะตรงนี้ข้อดีนะคะปรับตัวเองเก่งค่ะนะคะและความคิดความรู้สึกของคุณช่วงนี้ค่ะนะคะคุณนะคะมักจะคิดถึงนะคะสิ่งนะคะมีคุณมีสภาวะความเป็นผู้นำค่ะมักจะคิดถึงคนที่คุณรักค่ะมักจะคิดถึงนะคะสิ่งที่คุณจะต้องนะคะปกปักรักษานะคะคือการดูแลนั่นเองก็คือคนในครอบครัวคุณค่ะช่วงนี้คุณมักจะวนเวียนคิดในเรื่องของคนในครอบครัวคุณนะคะเนื่องจากคุณมีสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะมีความรับผิดชอบสูงบางทีคุณก็มักจะคิดถึงคนในครอบครัวคนรักบ้างพ่อแม่บ้างบุตรบริวารคุณบ้างค่ะที่คุณต้องดูแลต้องอุปถัมภ์เขาหรือต้องนะคะเขาเรียกว่านะคะอ่าปกปักรักษาเขานั่นเองนะคะ ภาษาแบบนะคะเหมือนธรรมะเลยเนาะว่าความหมายของอาจารย์หมายถึงช่วงนี้ค่ะคุณมักจะวนเวียนนะคะในเรื่องของการคิดถึงจะทำไงให้ครอบครัวมีความสุขจะทำไงให้ ลูกดีขึ้นนะคะ ครอบครัวมั่นคงนะคะ อ่า สมองคุณมักจะคิดอย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนกับนะคะ ผู้หญิงที่ดูแลสิงห์เนี่ยจะทำไงให้สิงห์เชื่อง จะทำงานไงให้สิงห์เนี่ยมันนะคะ มันเป็นไปดังที่เขาต้องการนะคะ ทำด้วยความเมตตาก็เหมือนกับตัวคุณเนี่ยมีความรักมีความเมตตาให้คนในครอบครัวคุณ บุตรบริวารคุณค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้านายคุณก็มีความเมตตาให้บุตรบริวารคุณค่ะ นี่คือความหมายนะคะ ฉะนั้นลักษณะของคุณจะเป็นคนลักษณะนะคะ ดูเหมือนแข็งข้างนอกแต่อ่อนข้างในค่ะ นี่คือด้านดี ถ้าด้านจิตวิญญาณสื่อสารถึงอะไร ช่วงนี้ค่ะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ด้านดี สื่อ สื่อถึงข่าวดีค่ะ สิ่งที่คุณเหนื่อยช่วยเหลือครอบครัว มีความรับผิดชอบในครอบครัวค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นคุณนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะครอบครัวนะคะ มีพบนะคะ มีสิ่งดีๆที่จะทำร่วมกันกับครอบครัวค่ะ มาดูเรื่องแรกกันค่ะ ข่าวดีมีอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเรื่องของการเงินค่ะ บางครั้งคุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะ บางทีก็นะคะเครียดวิตกกังวลในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะเป็นทูตค่ะ ทูตสวรรค์นะคะ เป็นทูตนะคะที่นะคะเป็นตำราศาสตร์จีน เอ่อ ศาสตร์ตะวันตกนะคะ ทูตเนี่ยจะเป็นทูตที่นะคะดูแลนะคะ อ่า ผู้ที่ล่วงลับหรือตายไปแล้ว หรือทูตที่นะคะ อ่า ดูแลดวงวิญญาณนะคะที่อยู่ใน นะ นะคะ ด้านมืดๆดำๆค่ะนะคะ และไพ่ใบนี้สื่อถึงเรื่องการเงินหมายความว่าช่วงนี้การเงินของคุณนะคะ ก็มีหลากหลายเรื่องที่คุณจะต้องใช้จ่าย แต่ด้วยคุณเนี่ยมีบุคลิกนะ อ่า เป็นคนที่มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ คุณจะเอาตัวรอดสถานการณ์การเงินไปได้ค่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อย่าไปวิตกกัง กันกังวลเรื่องการเงินค่ะ การเงินคุณจะแก้ปัญหาได้นะคะ เพราะคุณจะมีรายได้เข้ามาค่ะ ข้อแนะนำของไพ่ใบนี้นะคะ บางทีคุณมักจะหงุดหงิดง่าย อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะคะ ในเรื่องของนะคะ การเงินการหรือการตัดสินใจเรื่องการเงินนะคะ ฉะนั้นข้อแนะนำอย่าใจร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะจ่ายอะไรให้มีสติทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ มีวินัยในการใช้จ่ายนะคะ เป็นข้อแนะนำค่ะ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยไม่กังวลไม่เครียดกับเรื่องเงินนะคะ การเงินมีให้ใช้ค่ะเหมือนนะคะ อ่า ทูตเนี่ยมีเสาสองด้านหมายความว่ามีทั้งดำและขาว เพื่อเปรียบเสมือนบุคลิกคุณมีทั้งช่วงหนึ่งก็บุคลิกเนี่ยใช้เงินเก่ง ช่วงหนึ่งก็มีสติ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ ให้มีสติในการใช้เงินไว้ ทำบัญชีอุดรอยรั่วไว้นะคะ การเงินก็จะไม่มีปัญหาตามมา อ่ะ มาดูต่อมาค่ะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นยังไง ช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณจะต้องไปเลี้ยงฉลองพบปะผู้คน โดยเฉพาะหากคุณเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์การเดินทาง นะคะ พบปะผู้คนเนี่ยต้องระมัดระวังอารมณ์ค่ะ การเดินทางนะคะ ให้ระวังอารมณ์นะคะ อย่าใจร้อน อย่าหงุดหงิด อย่างเช่นคุณรถด้วยอารมณ์ร้อนๆ อย่างเงี้ย นอนให้เต็มที่อย่าอารมณ์ร้อนนะคะ ในท้องถนนขับรถเจอคนปาดนงปาดหน้าใจเย็นๆ ตั้งสติไว้นะคะ ก่อนเดินทางสวดมนต์ทำสมาธิขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะ และก็ควบคุมอารมณ์คุณมีสติในการขับ และนะคะ เพื่อนฝูงมันอยู่ในตำแหน่งเพื่อนฝูงสังคม การไปพบปะเพื่อนฝูงสังคมเฮฮาปาร์ตี้ดิ้งดิ้งเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ สำหรับวัยรุ่นที่มาดูอาจารย์นะคะ หรือเด็กหนุ่มหรือคนที่ชอบดื่มเฮฮา เลี่ยงได้เลี่ยงในการไปพบปะเลี้ยงฉลองต่างๆค่ะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ดื่มให้มันน้อยๆค่ะ ดื่มให้มันน้อยๆ ระวังความขัดแย้ง ระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวนะคะ เป็นข้อระวังนะคะ เป็นข้อแนะ ถ้าฟังอาจารย์แต่มันเลี่ยงไม่ได้เลยอาจารย์ ต้องไปเจอนะคะ อ่า และมันเป็นแค่เกณฑ์มันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะ สติไว้คุณก็ผ่านแล้วค่ะ คุณไม่ใช่เป็นคนใจร้อนคุณก็ผ่านแล้วค่ะนะคะ มีสตินะคะ มันจะช่วยคุณได้ค่ะ ไม่ประมาทนั่นเองค่ะ ความหมายของไพ่นะคะ ฉะนั้นอย่าใจร้อน อย่าอารมณ์ร้อนฉุนเฉียว เวลาไปพบปะผู้คนค่ะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ ส่วนใครทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ให้ใจเย็นนะคะ รอบคอบในเอกสาร รอบคอบในการ อ่า พูดคุยสื่อสารนะคะ อย่าใจร้อนในการพูดนะคะ อย่าใจร้อนในการเซ็นเอกสารนะคะ ในการทำธุรกิจใดๆที่เกี่ยวกับผู้คน และทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูต่อมาค่ะ มาดูในเรื่องของความรักบ้าง คนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจปิ๊งปังเข้ามาเลยนะคะ ฉะนั้นคุณมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจบางทีความสัมพันธ์คุณไวมากเลย ระวังก็แล้วกันนะคะ เพราะบางทีเจอกันรักกันไวมาก มันอาจจะ โอ้ นะคะ มาแบบไม่ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ นั่นก็คือน้องนั่นเอง ให้ระวังค่ะ สำหรับคนที่โสดและจะเจอคนที่ใช่และมันไวมาก พัฒนาไวๆ แล้วมาดูอีกทีมีน้องซะแล้วให้ระวังความไวแบบนี้ ใจเย็นๆไว้ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไปนะคะ ดูความชัดเจนไปก่อน สำหรับใครที่คบกันมาแล้ว มีเป็นแฟนกันไปแล้ว ความรักจะดีมากค่ะ พัฒนาถึงขั้นแต่งงาน มีน้องกันเลย หรือคนที่แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์มีน้องค่ะ นะคะ มาดูต่อมาค่ะ ในเรื่องของครอบครัวบ้าง ช่วงนี้เป็นยังไง คุณมักจะวนเวียนกังวล เรื่อง เรื่องครอบครัว ภาระปัญหาในครอบครัวค่ะนะคะ สิ่งต่างๆ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นอัศวินนักต่อสู้อยู่แล้วค่ะ สติปัญญาของคุณนี่แหละที่เฉลียวฉลาดคุณจะแก้ปัญหาภายในครอบครัวของคุณได้ด้วยสติค่ะ ฉะนั้นหากคุณกำลังกังวลเรื่องใดๆในครอบครัวคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยสติอย่าใช้อารมณ์อย่างเดียว ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดาบข้อระวังอย่าใช้อารมณ์ในครอบครัวนะคะ ถ้าในบ้านกำลังร้อนคุณก็เย็นไว้ค่ะนะคะ มีสติไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ นะ ไพ่นี้นะคะ เนื่องจากใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วค่ะ คุณอาจจะเป็นจังหวะที่ดีค่ะ ปรับนะคะ ปรับฮวงจุ้ยในบ้านคุณค่ะ เปิดรับพลังงานดีๆค่ะ ปัดกวาดบ้านค่ะนะคะ ใครมีหิ้งพระก็ลองนะคะ ลองทำความสะอาดหิ้งพระ เอาพระมารดน้ำค่ะนะคะ อ่า สรงน้ำพระนั่นเองนะคะ แล้วก็ปัดกวาดบ้านค่ะ มันจะเป็นการปรับฮวงจุ้ยพลังงานนะคะ ดีๆให้กับในบ้านค่ะ บ้านที่ร้อนก็จะกลายเป็นบ้านเย็นค่ะนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่เอาดอกไม้นะคะ ไปไหว้ท่าน ล้างเท้าท่านนำนะคะ ไป อ่า กอดท่านหรือไปทำสิ่งดีๆให้ท่านมีความสุขค่ะ เป็นพลังบุญดีๆค่ะ เขาเรียกว่าจิตเรามันสงบนิ่ง จิตเรามันเบิกบาน ก็จะทำให้พลังงานในบ้านดีตามไปด้วยค่ะนะคะ ก็เป็นข้อแนะนำของอาจารย์นะคะ อ่า รวมถึงการไปทำบุญทำทาน ทำ ทำกิจกรรมในประเพณีนะคะ ของชาวไทยค่ะ ก็จะเป็นสิริมงคลด้านดีๆให้กับคุณค่ะ ก็เป็นข้อแนะนำนะคะ ก็จะทำให้บ้านนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะนะ นี่ก็เป็นคำแนะนำเนาะ มาดูต่อมาค่ะ สรุปแล้วงานเป็นยังไงช่วง หนึ่งถึงสิบหก นะคะ อย่าหักโหมงานมากเกินไปค่ะนะคะ อ่ะ ก็มันใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว ถึงเวลาวางมันบ้าง ไปพักผ่อนค่ะนะคะ ไป ไปพักผ่อนทำกิจกรรมดีๆในครอบครัว กิจกรรมในทางบุญกุศลค่ะนะคะ พักผ่อนก่อนนะคะ จิตใจเราเบิกบานเรามาลุยงานต่อ เราจะได้มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการทำงานที่หนักหักโหมค่ะนะ ใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายค่ะ ก็คุณก็อาจจะวางแผนวางเป้าไว้เลยค่ะนะคะ อาจจะเบาๆงานไว้บ้างค่ะช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะวางแผนเบาๆงานและไปพักผ่อนค่ะนะคะ เรื่องดีๆก็จะนะคะ เกิดขึ้นในงานค่ะ สมองเราใส สมองเราดีค่ะ เราก็จะมีโอ มีไอเดีย มีนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นผุดขึ้นมานั่นเองนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะการงานนะคะ จะเป็นช่วงที่นะคะ การงานจะหักโหมหรือนะคะ อาจจะมีหลายเรื่องที่คุณนะคะ จะต้องแบกรับภาระเรื่องของการงานหรือทำงานหนักเกินไปนั่นเองนะคะ ก็อาจจะต้องพักผ่อนบ้าง สำหรับใครเป็นนักลงทุนช่วงนี้สถานการณ์อาจจะต้องรอจังหวะก่อนนะคะ ใจเย็นๆไว้อย่าใจร้อนนะคะ นะคะ ไม่อย่างนั้นผึมผำนะคะ คุณรีบไปลงทุนเลยแล้วมันไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการก็อาจจะเกิดความเสียหาย ฉะนั้นให้ใจเย็นรอจังหวะควบคุมอารมณ์ไว้แค่นั้นเอง ปิดท้ายเลยนะคะ ปิดท้ายนะคะ เนื่องจากใกล้เทศกาลนะคะ ปีใหม่แล้วบางทีนะ ปีใหม่ไทยมันจะเป็นช่วงของคนเดินทาง หากวันนี้นะคะ คุณกำลังจะเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่ให้ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ หรือนะคะ เป็นไปได้นะคะ อยู่บ้านก็ดีค่ะนะ แต่ถ้าจำเป็นต้องเดินทางกลับถิ่นกำเนิดก็อย่าใจร้อนขับรถไม่ประมาทนะคะ อย่าใจร้อนในการขับรถค่ะนะคะ สรุปนะคะของอาจารย์ก็คือถ้าเกิดคุณไม่ใจร้อนกับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ก่อนจะไปกับอารัธนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณก็คือสมาธิในตัวคุณค่ะ จิตของคุณเนี่ยแหละนะคะ สมาธิเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ เพราะยิ่งคุณมีสมาธิค่ะ จิตของคุณเนี่ยแหละมันจะปกปักรักษาคุ้มครองคุณเอง เพราะจิตคุณเนี่ยมันคือนะคะ สิ่งที่มันจะทำให้เกิดหรือไม่เกิดอะไรก็ได้คือจิตค่ะ สมาธิมันจะช่วยให้จิตคุณมีสติตั้งมั่นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบหก ทำบุญทำทาน ทำสมาธิ มีสติไว้ในการเดินทางในการขับรถค่ะ และก็ไม่ประมาทนะคะ อ่ะ ถ้าเรานะคะไม่มั่นใจนะคะ พอดีอาจารย์มาอ่านพอดีเลย โอ้ กลัวเลยอาจารย์อ่านนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เป็นแค่เกณฑ์มันไม่ใช่หมายถึงดวงชะตาเรานะคะ เพื่อความสบายใจเราก็ไหว้สิ่งที่เรานับถือ เช่น ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง บรรพบุรุษในบ้านเราก่อนเราเดินทาง หรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนะคะ หรือเมืองที่เราอยู่ค่ะ ก่อนเราเดินทางขอพรท่านค่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่เรานะคะระลึกรู้สึกนะคะ สบายใจเราก็ทำไปค่ะนะคะ นี่ก็คืออ่ะข้อแนะนำของอาจารย์นะคะ มาดูต่อมาสถานการณ์การเงินค่ะ สถานการณ์การเงินค่ะ จะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ มาดูสถานการณ์การเงินนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ พลังงานไม่ดีนะคะ เพื่อนฟังแล้วถ้ารู้สึกไม่ดีก็ผ่านไปได้เลยค่ะนะคะ เลือกรับเฉพาะด้านดีๆค่ะนะคะ พยากรณ์ในครั้งนี้เป็นศาสตร์นะคะ ที่ผ่านไปตามหน้าไพ่และจิตวิญญาณของอาจารย์ที่จะสื่อนะคะ ฉะนั้นนะคะ มันก็มีทั้งบวกและลบค่ะนะคะอ่ะให้เลือกรับแต่ด้านดีๆค่ะ มาดูในเรื่องของสถานการณ์การเงินกันค่ะนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ตัดไพ่หนึ่งครั้งค่ะ สามใบค่ะ เอ่อ ขออภัยเจ็ดใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ สุดท้ายเจ็ดค่ะ มาดูกันค่ะนะคะ เจ็ดใบนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อยู่ในสถานการณ์ ตำแหน่งสถานการณ์ความคิดความรู้สึกณตอนนี้ค่ะ เพราะไพ่ใบนี้ช่วงนี้คุณกำลังคิดถึงการเดินทางนะคะ การเดินทางนะคะ เพราะไพ่ใบนี้บุรุษมองไปข้างหน้าค่ะ คือการเดินทาง การเติบโต การเปลี่ยนแปลง ค่ะ และก็การรอคอยนะคะ การรอคอยนะคะ อ่า เรื่อง เรื่องนะคะ เป็นการ เป็นการรอคอยเรื่องข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ เพราะตอนนี้อาจารย์อ่านเรื่องการเงินนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะนะคะ อ่า จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณทำไว้ และคุณก็รอนะคะ รอผลว่าสิ่งที่คุณทำไว้เนี่ย เรื่องงานเนี่ยเงินจะเข้ามานะ ตามเป้าหมายคุณไหมนะคะ ช่วงนี้คุณก็มักจะวนเวียนคิดในเรื่องของงานกับเงินนะคะ งานที่คุณทำไปเนี่ยเงินมันจะเข้ามาตามเป้าหมายของคุณไหม มันจะได้กำไรหรือทำ อ่า ทำรายได้ให้กับคุณและนะคะ อ่า มีเงินไปใช้จ่ายในการเดินทางของคุณไหม ช่วงนี้คุณจะวนเวียนรอข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ และการเดินทางนะคะ ที่คุณจะต้องใช้เงินนี้ค่ะนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์นะคะ ที่คุณเตรียมจะเดินทางและคุณก็กำลังรอคอยผลลัพธ์นะคะ หรือผลประกอบการหรือผลกำไรจากการที่คุณทำงานไปค่ะนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ใน อดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะเป็นยังไงเรื่องการเงินค่ะเรื่องการเงินที่ผ่านมาคุณมักจะกังวลนะคะครุ่นคิดนะคะวนเวียนไปอดีตมั่งอนาคตมั่งนะคะในเรื่องของการเงินภาระปัญหาที่นะคะที่มีอยู่นะคะวนเวียนนะคะภาระปัญหาที่คุณมีอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจคุณอาจจะมีภาระปัญหาค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินที่คุณแบกรับภาระถ้าเกิดคุณเป็นนะคะเป็นลูกจ้างข้าราชการหรือ คุณทำงานโดยทั่วไปค่ะอ่าคุณก็มักจะกังวลเรื่องการเงินอยู่บ่อยๆซ้ำๆค่ะนะคะนั่นคือในอดีตที่ผ่านมาแต่คุณก็ผ่านมันมาได้ด้วยดีค่ะนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่กังวลความกลัวนะคะความวิตกกังวลค่ะในอดีตมาดูในอนาคตบ้างเป็นยังไงไพ่อนาคตค่ะเรื่องการเงินคุณก็ยังคงเหมือนเดิมคุณก็มักจะชอบกังวลเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะไพ่ใบใบนี้บอกว่าคุณก็ผ่านไปได้ค่ะเพราะคุณจะมีเงินเข้ามาจากคนช่วยเหลือจากนะคะอ่าแบบวิธีเดิมๆค่ะเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องเดิมๆจะเกิดขึ้นแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะและหากจะมีคนมาช่วยเหลือคุณก็คนเดิมๆนะคะรวมถึงคนที่สูงวัยคนสูงอายุหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเรื่องการเงินคุณค่ะฉะนั้นการเงินคุณยังมีให้ใช้ค่ะเดือนนี้นะคะ หนึ่งถึงสิบหก คุณยังมีเงินให้ใช้ค่ะในอนาคตนะคะมาดูต่อมาค่ะสถานการณ์ที่คุณจะเจอเลยเรื่องการเงินช่วงนี้นะคะการเงินจะมีเข้ามาแต่คุณก็รู้แล้วอะสถานการณ์การเงินเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้ค่อยได้ดั่งใจที่คุณเหนื่อยนะคะบางทีคุณทำงานหลากหลายอย่างเลยแต่เงินเนี่ยมันนะคะมันไม่ได้ดั่งใจที่คุณต้องการมันไม่เพียงพอ ภาระปัญหาที่คุณต้องแบกรับคุณก็อยากให้มันได้เยอะกว่านี้ตอนนี้ใจคุณเนี่ยอยากให้มันเข้ามาเยอะๆค่ะนะคะพยายามจะหาความรู้พยายามที่จะนะคะหางานทำเยอะๆหรือทำงานหลากหลายอย่างและอยากให้มันได้เยอะใจคุณมักจะนะคะช่วงนี้ค่ะใจคุณก็มักจะอื้อฮือเงินมันได้ไม่ มากพอเหมือนกับที่คุณทำงานไปบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยนะคะหรือเบื่อบ้างเป็นบางครั้งเรื่องของการเงินที่จะต้องแบกรับภาระลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่แนะนำให้คำปรึกษาช่วงนี้การเงินจะเป็นช่วงของการหมุนๆประคับประคองไปก่อนค่ะเงินจะมีไหลเข้ามาค่ะไม่ต้องห่วงค่ะมีให้คุณได้ใช้ได้ท่องเที่ยวในช่วง หนึ่งถึงสิบหก ค่ะนะคะช่วงปีใหม่ไทยเรายังมีให้เงินมีเงินให้คุณใช้ฉะนั้นเป็นไพ่แนะนำด้วยอาจารย์ก็แนะนำให้คุณรัดเข็มขัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายจ่ายตามงบประมาณค่ะไหลมานะคะให้จ่ายไปเฉพาะเท่าที่คุณตั้งงบไว้ค่ะนะคะเพราะหลังปีใหม่คุณจะได้มีใช้จนถึงสิ้นเดือนสำหรับใครที่กำลังกังวลเรื่องเงินหรือใครเป็นนักธุรกิจรายจ่ายเยอะทำบัญชีรายรับรายจ่ายจ่ายตามงบประมาณของคุณค่ะนะคะการเงินคุณก็จะปลอดภัยประคับประคองในช่วงนี้ไปก่อนค่ะเรื่องของการเงินฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะเงินหมุนเงินยังมีให้ใช้ไม่ต้องห่วงค่ะ อ่ะมาดูต่อมาค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่อะไรนะคะเป็นไพ่ให้คำปรึกษาผู้จะช่วยเหลือคุณค่ะคือตัวคุณเองนะคะเพราะไพ่ใบนี้บอกว่า นะคะ คุณอย่าอยู่เฉยค่ะ ถ้าเกิดคุณกำลังกังวลเรื่องการเงินค่ะนะคะ หาความรู้ศึกษา หาข้อมูลใหม่ๆค่ะ ถ้าวันนี้คุณทำงานอย่างเดียว คุณอยากได้เงินมากๆ คุณอาจจะต้องหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆค่ะ เพราะเงินจะขยายใหญ่ขึ้นจากความรู้ที่มากขึ้นค่ะ เพราะหากคุณมีความรู้คุณก็จะเห็นวิธีไอเดียในการหาเงินค่ะ ไพ่ใบนี้บอกนะคะว่านะคะอ่ะตัวที่จะช่วยคุณให้ได้เงินมากขึ้นคือความรู้หาช่องทางใหม่ๆในการทำเงินให้กับคุณค่ะนะคะ อะไรที่คุณไม่มีความรู้ก็ไปค้นคว้าหาค่ะในยุคนี้ยุคดิจิตอลของฟรีมีเยอะค่ะ อย่างเช่นอาจารย์ทำงานออนไลน์ไม่เป็นเลยค่ะ อาจารย์ก็อยากได้เงินมากขึ้นค่ะ เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วอาจารย์เนี่ยมีภาระเยอะค่ะ ไม่ทำงานออนไลน์ไม่เป็นค่ะ อาจารย์ก็หาข้อมูลนะคะ การทำงานออนไลน์ค่ะ และเอาข้อมูลนั้นมาทำค่ะ ก็ทำให้อาจารย์ได้เงินปลดภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินได้ค่ะ นี่ก็คือนะคะ คุณสามารถหาข้อมูลของฟรีๆได้เลย แล้วเอามาทดลองทำดูค่ะนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องค่าใช้จ่าย การเงินค่ะ เพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง มันจะทำให้คุณได้เงินมากขึ้น และมาจากตัวคุณเอง สรุปแล้วอย่ากังวลค่ะนะคะ หนึ่งถึงสิบหก อย่าไปกังวล อย่าไปทุกข์ อย่าไปกลัวล่วงหน้าค่ะ เพราะนะคะทุกข์กังวลล่วงหน้าไม่มีประโยชน์ ตั้งสตินะทำสมาธิค่ะ สมาธิทำให้คุณมีสติ และสติตัวนี้นี่แหละมันจะเกิดปัญญารู้หนทางวิธีที่ทำให้คุณได้เงินมากขึ้นค่ะนะคะอ่ะสำหรับใครเป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ค่ะนะคะ สติปัญญาสำคัญบวกกับอารมณ์คุณค่ะ อารมณ์นะคะ ยิ่งถ้าเกิดคุณมีอารมณ์ที่สงบนิ่ง การค้าการขายการลงทุนคุณก็จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าอารมณ์คุณว้าวุ่นสับสนเครียดวิตกตลอดเวลาจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดนะคะ การลงทุนของคุณก็ดีการค้าการขายก็จะไปทิศทางที่ผิดกำไรก็จะน้อยหรือ ไม่ได้ดั่งใจคุณได้นะคะ เป็นข้อแนะนำของอาจารย์เนาะตามพลังใช่ค่ะ นี่ก็คือการพยากรณ์เรื่องการเงินค่ะ สรุปแล้วการเงินยังมีให้ใช้ให้จ่ายนะคะ จะเป็นลักษณะที่ต้องประคับประคองไปก่อน แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ มีให้ใช้อยู่แล้วในช่วงเมษานะคะอ่ะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะกังวลนิดนึง เพราะมันเป็นเทศกาลนั่นเองนะคะ เทศกาลที่อาจจะมีนะคะ สิ่งที่ต้องใช้และนะคะ บางทีคุณก็อาจจะรอข่าวดีว่ามันจะมีเงินก้อนเข้ามาช่วงนี้ไหม จะเสี่ยงโชคทำกำไรได้ไหมนะคะ นะ คนไทยเราชอบเสี่ยงโชคนั่นเอง เอ๊ะ วันที่สิบหกจะมีลาภลอยอะไรไหม หมั่นทำบุญค่ะ เพราะโชคมันมากับบุญค่ะ คุณหมั่นทำบุญค่ะ ทำบุญทำทานไว้ค่ะนะคะ อ่ะ ต่อบุญ บุญเก่ามันนะคะ บุญเก่าเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันหมดแล้วหรือยัง หมดหรือไม่หมดดูได้จากชีวิตเราค่ะ เอ๊ะ ทำไมการเงินเราช็อตบ่อยๆนะคะ ต่อบุญคุณค่ะนะคะ ต่อบุญก็ทำทานตามกำลัง และบุญที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลย คือจิตคุณ บทจิตบทใจคุณก็คือสมาธิค่ะ มีสมาธิมาก มีสติ พอมีสติคุณก็มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้นี่แหละ จะ ทำให้คุณได้เงินมหาศาลมากกว่าการเสี่ยงโชคอื่นๆด้วยนะคะ อาจารย์จะปิดท้ายด้วยจิตวิญญาณนะคะ การพยากรณ์ของอาจารย์ค่ะ ก็คงจะปิดท้ายเพียงเท่านี้นะคะ อ่า ทุกคลิปของอาจารย์นะคะ ใครชอบก็มาติดตามได้นะคะ การดูดวงของอาจารย์อาจจะไม่เหมือนคนอื่น เพราะจะดูดวงพร้อมคำแนะนำด้านจิตวิญญาณในเชิงพระพุทธศาสนาบวกจิตวิญญาณตะวันตกแบบวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วยนะคะอ่ะชาวไทย ชาวไทยเราสอนเรื่องจิตกันอยู่แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก็จะปิดท้ายนะคะ เนื่องจากใกล้ถึงวันปีใหม่ไทยค่ะนะคะ ก็คือวันที่นะคะ อ่า วันสงกรานต์นั่นเอง อาจารย์ก็ขอส่งคำอวยพรปีใหม่ไทยผ่านคลิปนี้ค่ะนะคะ สำหรับท่านที่ติดตามประจำเป็นนะคะ เขาเรียกว่าแฟนคลับกันเลยนะคะ กับคนที่เพิ่งมาติดตามและดูจนถึงคลิปนี้นะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ คุณดูจนถึงตอนนี้เลยนะคะ ไม่ธรรมดาเพราะการพยากรณ์ของอาจารย์ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ อ่านด้วยจิตสัมผัสและแนะนำแบบนะคะ แนะนำแบบมีเหตุมีผลค่ะ คืออะไร แนะนำแบบทั้งธรรมะและวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ สติปัญญาบวกกับการลงมือค่ะนะคะ เขาเรียกว่านะคะ การทำจริงนั่นเองนะคะ คุณฟังจนถึงตอนนี้ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบจริงๆ คุณจะไม่ฟังถึงตอนนี้ค่ะ คุณจะไปซะก่อนค่ะนะคะ อ่ะ สุดท้ายเลยค่ะ อาจารย์ขออวยพรนะคะ เนื่องจากวันปีใหม่ไทยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านค่ะ ขออา ขออา อ่า ขออภัยค่ะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ นะคะ ขอส่งพรนี้ให้กับทุกท่านในวันปีใหม่นะคะ มีแต่ความโชคดีนะคะ เรื่องการเงิน การงาน ความรักคู่ครอง โชคดีทุกเรื่องค่ะ มีแต่ข่าวดีปลอดภัยในการเดินทางค่ะ ขอให้ทุกท่านค่ะ ปลอดภัยในการเดินทางทุกคนนะคะ และก็มีแต่เรื่องดีนะคะ มีแต่ข่าวดีๆเกิดขึ้น มีโชคมีลาภนะคะ คิดการสิ่งใดก็สมพรปรารถนากันทุกคนที่เป็นด้านดีงามค่ะนะคะ นี่ก็คือพรนะคะที่ปิดท้ายให้ทุกท่านนะคะ อ่ะ และอาจารย์ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปค่ะนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ค่ะ สำหรับใครที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบนะคะในการอ่านแบบนี้ก็สามารถติดตามกันได้ค่ะนะคะ อาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์นะคะ ทุกคลิปจะมีการปิดท้ายนะคะ ด้วยคอร์สออนไลน์เป็นอาชีพของอาจารย์ที่สร้างครู สร้างครูสร้างอาจารย์สร้างหมอดูค่ะ เพราะในคอร์สจะสอนนะคะ ด้านจิตวิญญาณเข้าไปด้วยค่ะ ในคอร์สศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะ จะสอนด้วยกัน สาม หลักสูตร สำหรับเพื่อนท่านใดนะคะ เพื่อนๆท่านใดมองหารายได้เสริมงานอดิเรกค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับความรู้ เพราะความรู้นี้จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตค่ะ เราสามารถที่จะดูดวงนะคะ ได้ตลอดชีวิตเลย เพราะการดูดวงอะนะคะ มันเป็นการช่วยเหลือคนผ่านศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะ ศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นเรื่องของพลังงาน คุณสามารถแนะนำช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะผ่านศาสตร์ไพ่ค่ะนะในคอร์สนี้ค่ะนะคะ จะสอน สาม หลักสูตรสอนความหมายไพ่นะคะ เทคนิคการอ่าน การวางค่ะ และเทคนิคการจดจำค่ะ นะคะ และสูตรหลักสูตรที่สองค่ะ จะสอนการทำงานออนไลน์ การเป็นครูเป็นโค้ชด้วยนะคะนะคะ และการจัดคอร์สออนไลน์ค่ะ เทคนิคการจับเงินหลักแสนค่ะ ประสบการณ์ของอาจารย์ ขออภัยค่ะ หลักสูตรที่สาม จะสอนเรื่องจิตวิญญาณกับไพ่ยิปซีค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาที่ ไลน์ ได้เลยนะคะ จะมีฟรี Ebook ให้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อน